สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ ผมคัดที่น่าสนใจมา สาม คู่ด้วยกันนะครับ คู่แรกอินเตอร์พบอตาลันต้าครับ คู่ที่สองเวเนเซียพบโตริโน และคู่ที่สามนะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินพบซังเปาลีครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ อินเตอร์มิลานพบอตาลันต้านะครับ ในศึกเซเรียอาอิตาลีนะครับ เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า Head to Head ของสองทีมนะครับ อินเตอร์ชนะอตาลันต้า สี่ศูนย์ อตาลันต้าแพ้อินเตอร์ หนึ่งสอง อินเตอร์ชนะอตาลันต้า สามสอง อินเตอร์ชนะอตาลันต้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็อตาลันต้าแพ้อินเตอร์ สองสาม นะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับ ทางฝั่งของอินเตอร์ก็ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอสามนะครับ ชนะเลเช่ สองศูนย์ เสมอเจนัว สองสอง เสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง แพ้อัลอิติฮัด ศูนย์สอง แล้วก็เสมอกับปีซ่า หนึ่งหนึ่ง ครับ ส่วนทางด้านอตาลันต้านะครับ ชนะหนึ่งแพ้สี่ แพ้โตริโน่ หนึ่งสอง ชนะเลเช่ สี่ศูนย์ แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์สอง แพ้ซังเปาลี ศูนย์สาม แพ้ปาม่า หนึ่งสี่ ครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับ ทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับ คาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สามห้าสอง นะครับแดนกลางหลักจะใช้ หน้าเดิมอย่างนิโคโล บาเรล่า ฮาคาน ชาฮาโนลูนะครับ แล้วก็เฮนริก มาคิตยาน คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนสนับสนุนสองหัวหอกตัวเป้าอย่าง เมนดี้ ตาเรมี่ แล้วก็มาคุสตูรามนะครับ ลงล่าตะข่ายในเกมนี้ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอตาลันต้านะครับ พวกเขาน่าจะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง นะครับ แนวรุกจะวางมาโก เบเชนินีกับชาลเดอเคเตเลลี่ครับ คอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างมาเตโอ เรเตกีที่ยิงไปสามประตู ในสองเกมแรกนะครับของฤดูกาลนี้ สรุปเลยนะครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานผลงานเกมเหย้านัดแรกพวกเขาเพิ่งเอาชนะเลเช่ไป สองศูนย์ นะครับ เรียกความมั่นใจน่าจะได้เป็นอย่างมาก ขณะที่ทีมเยือนอย่างอตาลันต้าเกมเยือนนัดแรกถือว่าเสียหายเขาโดนโตริโน่ไป หนึ่งสอง นะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขายังคงแกว่งเดาทางลำบาก คาดว่านัดนี้อินเตอร์มิลานน่าจะชนะไปด้วยสกอร์ที่ สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองนะครับ เวเนเซียพบโตริโน่ในศึกเซเรียอาอิตาลีเช่นเดียวกันนะครับ แต่เวลาห้าทุ่มครึ่ง เฮดทูเฮดของทั้งสองทีมนะครับ โตริโน่แพ้เวเนเซีย หนึ่งสอง เวเนเซียเสมอโตริโน่ หนึ่งหนึ่ง เวเนเซียแพ้โตริโน่ ศูนย์สาม โตริโน่เสมอเวเนเซีย หนึ่งหนึ่ง โตริโน่เสมอเวเนเซีย ศูนย์ศูนย์ นะครับ ผลงานห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับ ทางฝั่งเวเนเซียก่อน ชนะสอง แพ้สอง เสมอหนึ่ง เสมอฟิออร์ ศูนย์ศูนย์ แพ้ลาซิโอ หนึ่งสาม แพ้เบซ่า หนึ่งสาม ชนะโซโว สองหนึ่ง ชนะอูเทค สองหนึ่ง ครับ ส่วนทางฝั่งของโตริโน่นะครับ ชนะสาม เสมอสอง ชนะอตาลันต้า สองหนึ่ง เสมอเอซีมิลาน สองสอง ชนะโคเซนซ่า สองศูนย์ ชนะเมตสามศูนย์ เสมอลียง ศูนย์ศูนย์ ครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับ ทางฝั่งของเวเนเซียนะฮะกุนซือ เซบิโอ ดีฟรานเชสโกนะครับ น่าจะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง แนวรุกจะวางเกตาโน เรสตานิโอนะครับ กับมิคาเอล เอลสันนะครับ คอยปั้นเกมสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่าง คริสเตียนกิวเคียนะครับลงบูในเกมนัดนี้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับ พวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ แดนกลางจะวางซามูเอลลิชี่กับคาร์โลลิเนตตี้นะครับคอยปั้นเกมร่วมกัน ขณะที่แดนหน้าน่าจะพักอันโตนิโอซานาเบียนะครับและส่งดูวาสปาต้าลงลาดตะข่ายร่วมกันนะครับ สรุปเลยนะครับเจ้าบ้านเวเนเซียทีมน้องใหม่ที่ผลงานในสองเกมแรก พวกเขายังสะกดคำว่าชนะไม่น่าเป็นฮะ ขณะที่ฝั่งของทางฝั่งของทีมเยือนโตริโนเปิดซีซั่นได้ดีเพราะสองเกมยังแรกยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ แถมเกมล่าสุดยังโชว์ฟอร์มแจ่มเอาชนะอาตาลันตาไป สองหนึ่ง ด้วยนะครับ คาดว่านัดนี้โตริโนน่าจะชนะไปที่สองสกอร์เออชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ และคู่สุดท้ายนะครับ ยูนิโอนเบอร์ลินพบซังพาวลีนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ เฮดทูเฮดของสองทีมนะครับ ยูนิโอนชนะ สามสอง ยูนิโอนชนะ สองหนึ่ง ซังพาวลีชนะ สามสอง ยูนิโอนเบอร์ลินชนะ สี่หนึ่ง แล้วก็ซังพาวลีแพ้เบอร์ลินนะครับ ศูนย์หนึ่ง ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งของยูนิโอนเบอร์ลินก่อนนะฮะ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอสามเสมอไมล์หนึ่งหนึ่งชนะกิฟต์วันเดอร์หนึ่งศูนย์ เสมอเรอัลโซซิดาดหนึ่งหนึ่งแพ้ลียงศูนย์สี่เสมอเลนเจ้สี่สี่ครับ ส่วนทางด้านซังพาวลีนะครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไฮเดนไฮม์ศูนย์สองเสมอ ฮันเลเชอร์สองสองชนะอาตาลันต้าสามศูนย์ชนะนอริชสามหนึ่งแล้วก็ชนะลียงหนึ่งศูนย์นะครับ ความพร้อมก่อนเกมของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ นัดเปิดสนามของทีมโบสเวนสันนะครับทำได้เพียงแค่เสมอเท่านั้นทำให้การเปิดบ้านวันนี้น่าจะการ ปรับเปลี่ยนทัพบางส่วนนะครับที่จะชัดเลยก็คือ เลโอพอลเคอร์เฟลนะครับกองหลังคนใหม่มีลงสนามเป็นตัวจริงทันทีส่วนที่เหลือไม่น่ามีปัญหาครับ เตรียมส่งเบเนดิกโฮเลอร์บัก อันเดอร์ชาเฟอร์แล้วก็จอร์แดนซีบัชชูนะครับผนึกกำลังแดนบนต่อไป ส่วนทางฝั่งเซาเปาลีนะครับโดนรับน้องแบบเต็มรับสำหรับแขกรับเชิญทีมนี้ด้วยการมาแพ้ตามสุดนะครับสำหรับความพร้อมของเกมออกออกไปเยือนอเล็กซานเดอร์เบอร์ซินนะครับเทรนเนอร์ มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หน้าเดิมนะครับสามรายด้วยกันคาดว่านัดนี้จะใช้งานนักเตะชุดเดิมลงบูในเกมด้วยระบบ สาม ห้า สอง นะครับ โดยวางโรเบิร์ตวากเนอร์แจ็คสันเออร์ไวน์แล้วก็คอนเนอร์ เมดคันเฟ่นะครับคอยผนึกกำลังในแดนบนเพื่อส่งไม้ต่อให้กับสองหัวหอกอย่าง มอร์แกนซีลาโวกุยแล้วก็โยฮันเนสเอ็กซ์ไตน์นะครับนำหน้าที่ปิดบัญชีตามเดิมครับ นัดเปิดสนามถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดี ทั้งคู่นะครับ อ่าแต่ก็ไม่ชนะใครเลยแต่ส่วนตัวกลับมองว่านัดนี้ยูนิโอนเบอร์ลินมีลุ้นปลดล็อกคว้าสามแต้มได้แล้วครับ คาดว่านัดนี้ยูนิโอนเบอร์ลินน่าจะชนะด้วยสกอร์ที่สองประตูต่อหนึ่งครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ขอสรุปสกอร์ให้ฟังกันอีกรอบนะครับ คู่แรกให้อินเตอร์ชนะ สองหนึ่ง นะครับคู่ที่สองให้โตริโนชนะ หนึ่งศูนย์ และคู่สุดท้ายนะครับให้ยูนิโอนเบอร์ลินชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ วันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ